สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกคนผมนิรันดร์บอลไทยวันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนไว้อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมืองกีฬาที่แฟนบอลไทยและแฟนบอล มอเตอร์สปอร์ตทั้งประเทศรู้จัก แต่ในเบื้องหลังความสำเร็จนี้กำลังมีเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย และอาจกำหนดอนาคตของเมืองกีฬาแห่งนี้ได้ครับและอีกเรื่องครับคือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่สะท้อนความเป็นผู้นำของผู้นำประเทศของกัมพูชาที่ประชาชนกัมพูชาเริ่มออกมาตั้งคำถามกับผู้นำประเทศของตัวเองกับการหายไปของคนในครอบครัวของตนเองที่หายสาบสูญจากการทำสงครามกับประเทศไทยถ้ามองตามหลักมนุษยชนหรือมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันถือว่าก็น่าสงสารทหารกล้าของเขมรครับที่รบแล้วตายแต่เจ้านายผู้เป็นผู้นำประเทศไม่สนใจมัวแต่รักษาชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองจนไม่คิดถึงผู้ใดวันนี้เรามาวิเคราะห์วิจารณ์ไปด้วยกันครับขอให้ชมคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่วงการฟุตบอลไทยกันก่อนครับกับเรื่องที่ดินของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับกับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนครับบุรีรัมย์ยังเป็นเมืองเล็กและเงียบสงบในภาคอีสานครับคนส่วนใหญ่รู้จักเพราะปราสาทหินพนมรุ้งครับ แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับท่านเนวินชิดชอบครับ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจสร้างสนามฟุตบอลของตัวเองขึ้นมาในทุ่งนากว้างพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ครับโดยใช้งบประมาณไปถึงห้าร้อยล้านบาทครับใช้เวลาก่อสร้างเพียงสองร้อยห้าสิบหกวันครับก่อนเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สนามนี้คือสนามช้างอารีนาสเตเดียมครับสนามฟุตบอลไร้ลู่วิ่งความจุ สามหมื่นสองพัน กว่าคนครับ ทำให้แฟนบอลไทยได้สัมผัสบรรยากาศเหมือนฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกครับแต่เพียงไม่กี่ปีต่อมาครับบุรีรัมย์ไม่ได้หยุดแค่ฟุตบอลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับบุรีรัมย์ได้จัดการสร้างสนามแข่งรถอย่างช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับเปิดใช้งานอย่างยิ่งใหญ่สนามแข่งมาตรฐานสูงสุดของโลกในตอนนั้นใช้งบการก่อสร้างกว่า สองพัน ล้านบาทครับ มีระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร สิบสอง โค้ง รองรับผู้ชมได้เกือบ หนึ่งแสน คน สนามแห่งนี้ทำให้บุรีรัมย์กลายเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงแชมป์โลกหรือ MotoGP ครับ และรายการระดับโลกอื่นๆทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดเติบโตอย่างก้าวกระโดดโรงแรมเต็มร้านอาหารคึกคักเงินสะพัดหลายร้อยล้านในแต่ละสัปดาห์ที่มีการแข่งขันใหญ่ครับนี่คือภาพของความสำเร็จที่หลายคนเห็นแต่เบื้องหลังกลับซ่อนปัญหา สำคัญกำลังคืบคลานเข้ามา นั่นคือปัญหาที่ดินเขากระโดงกับการรถไฟแห่งประเทศไทย พื้นที่กว่า ห้าพัน ไร่ในเขตกระโดงเคยถูกศาลฎีกาตัดสินแล้วว่าเป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยและปัจจุบันมีการฟ้องร้องเพื่อเพิกถอนโฉนดเกือบ หนึ่งพัน ฉบับโดยมีที่ดินราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายของตระกูลชิดชอบแม้สโมสรยืนยันว่าสนามช้างอารีนาและสนามช้างเซอร์กิตไม่ได้สร้างอยู่บนที่ดินของรถไฟโดยตรงแต่พื้นที่โดยรอบของสนามพัฒนาเป็นเมืองกีฬาและคอมเพล็กซ์พาณิชย์ หลายส่วนอยู่ในเขตที่ถูกร้องเรียนและตรวจสอบกันอยู่ครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาทางกฎหมายแต่เป็นเรื่องที่กระทบต่ออนาคตเศรษฐกิจและการพัฒนาเมืองกีฬาเพราะว่าวันหนึ่งรัฐชนะคดีและยึดคืนที่ดินได้จริงโครงการโดยรอบของสนามทั้งหมดอาจต้องเปลี่ยนเป็นการเช่าที่ดินระยะยาว สโมสรอาจเสียสิทธิ์ความเป็นเจ้าของและรัฐอาจเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้กลายเป็นศูนย์กีฬาภายใต้การดูแลของรัฐ แบบเต็มรูปแบบแต่ถ้ากระบวนการนี้ยืดเยื้อความไม่ชัดเจนจะกระทบต่อความมั่นใจของนักลงทุนและสปอนเซอร์ ทำให้การพัฒนาเมืองกีฬาอาจจะสะดุดได้ทันทีครับในมุมเศรษฐกิจบุรีรัมย์คือตัวอย่างของเมืองที่ใช้กีฬาเป็นหัวใจพัฒนาเศรษฐกิจหรือที่เราเรียกว่าเมืองกีฬารายได้จากฟุตบอลไทยลีกการแข่งขันรถระดับโลก และการท่องเที่ยวเชิงกีฬาหมุนเวียนเข้าจังหวัดปีละหลายพันล้านบาทแต่โมเดลนี้จะยั่งยืนหรือไม่ ถ้าความไม่ชัดเจนเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินยังคงอยู่ครับและล่าสุดครับท่านเนวินชิดชอบครับประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต เตรียมแถลงข่าวเรื่องเขากระโดงในวันที่เจ็ดสิงหาหลังกระทรวงมหาดไทยสั่งเพิกถอนที่ดินบริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามช้างอารีนารังเหย้าของปราสาทสายฟ้า และบางส่วนของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับ ดังนั้นเรื่องราวของบุรีรัมย์ไม่ได้มีแค่ฟุตบอลและมอเตอร์สปอร์ตครับแต่มันคือบทพิสูจน์ว่าความฝันเมืองกีฬา จะอยู่รอดได้หรือไม่ครับเมื่อเจอกับความจริงของกฎหมายอนาคตของช้างอารีนาและ ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจะเดินต่อไปทางไหนขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของคดีที่ดินครั้งประวัติศาสตร์นี้ครับเรื่องต่อมาครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยครับกับปัญหาประเทศกัมพูชาที่ทำอะไรลงไปกับประเทศไทยเรากับเหตุการณ์ปะทะที่เขตชายแดนไทยกัมพูชา จนมันบานปลายจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่มีผู้บริสุทธิ์ต้องเสียชีวิตไปในเหตุการณ์ปะทะที่ผ่านมา และเกิดการสูญเสียอย่างมากมายครับโดยทัพไทยชี้ชัดความต่างแห่งเกียรติยศครับโดยประเทศกัมพูชาครับปล่อยให้ศพทหารกัมพูชาครับเพื่อนร่วมรบเน่าคาสนามรบ รอยแผลในใจทหารเขมรครับเสียงสะเทือนใจดังขึ้นกลางสนามรบเมื่อภาพศพทหารกัมพูชาถูกทิ้งไว้ ให้เน่าเปื่อยกลางแดดและฝนโดยปราศจากแม้แต่ความพยายามจะเก็บกลับหรือจัดการอย่างสมเกียรติสิ่งนี้เพียงแต่ทำให้โลกต้องสั่นสะเทือนแต่ยังแทงลึกลงไปในหัวใจของทหารผู้ร่วมรบกับเขาเองครับโดยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำของรัฐบาลและกองทัพกัมพูชา การปล่อยศพทหารของตนเองไว้ในพื้นที่การปะทะโดยไม่ดำเนินการใดๆถือเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนครับนี่คือการทำลายเกียรติยศของผู้เสียชีวิตและทิ้งบาดแผลลึกให้ครอบครัวผู้พลีชีพที่ไม่อาจให้อภัยได้ขัดต่ออนุสัญญาเจนีวาและหลักฐานกฎหมายมนุษยธรรมสากลที่ระบุชัดว่าทุกฝ่ายต้องจัดการศพผู้เสียชีวิตด้วยความเคารพและสมเกียรติครับภาพตรงกันข้ามครับนั่นคือกองทัพไทยซึ่งให้ความสำคัญกับเกียรติยศของทหารทุกนายเสมอเมื่อการปะทะสิ้นสุดลงไปหน่วยรบจะเข้าค้นหาและ รวบรวมผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตโดยทันที ภายใต้หลักฐานการแพทย์ทหารที่รัดกุมทุกศพได้รับการระบุตัวตนอย่างรอบคอบและทุกวีรชนผู้กล้าได้รับพิธีศพอย่างสมเกียรติมีทั้งการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์เงินช่วยเหลือและสวัสดิการต่อครอบครัวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้เสียชีวิตและสละชีพเพื่อชาติครับสำหรับครอบครัวทหารที่ล้มลงกองทัพไทยยังดูแลต่อเนื่องทั้งสิทธิประโยชน์การศึกษาบุตรหลานและการเยียวยาในทุกด้านขณะที่ผู้บาดเจ็บได้รับการรักษาอย่างดีที่สุดในโรงพยาบาลทหารจนกว่าจะหายเป็นปกติครับทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงหน้าที่แต่คือเกียรติยศศักดิ์ศรีของกองทัพไทย ที่เชิดชูผู้กล้าวีรชนทุกคนที่ยอมสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติครับตรงกันข้ามกับฝ่ายกัมพูชาครับกลับทอดทิ้งศพเพื่อนร่วมรบของตนเอง ให้เน่าเปื่อยกลางสนามรบ ราวกับชีวิตและเกียรติของทหารไร้ค่าคำถามนี้ดังสะท้อนในใจผู้คนจึงมีเพียงคำว่ากัมพูชาเคารพทหารของตนเองจริงหรือไม่ครับหรือผลประโยชน์เฉพาะหน้าสำคัญกว่าชีวิตผู้ยอมพลีชีพเพื่อชาติครับ ภาพนี้ตอกย้ำความจริงเพียงหนึ่งเดียวฝ่ายหนึ่งเชิดชูทหารกล้าเป็นวีรบุรุษของชาติขณะที่อีกฝ่ายกลับทอดทิ้งแม้กระทั่งศพผู้เสียชีวิตของตนเองครับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่ปะทะเป็นระยะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อกองทัพไทยตัดสินใจลุกยึดพื้นที่ช่องอังมะครับบริเวณชายแดนด้านปราสาทพระวิหารครับหลังถูกกัมพูชาลุกล้ำดินแดนภายใต้อธิปไตยของไทยมานานครับที่ผ่านมาฝ่ายไทยเคยประท้วงหลายครั้งแล้วครับแต่กัมพูชากลับเพิกเฉยไม่ยอมถอยกำลังออกจากพื้นที่จนในที่สุดทหารไทยต้องขยับเต็มกำลังครับปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มจากชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดและเครื่องจักรพิเศษเคลียร์พื้นที่อย่างรอบคอบครับเพราะเชื่อว่าฝ่ายกัมพูชา อาจวางทุ่นระเบิดตกค้างไว้จากนั้น กองกำลังไทยครับเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่และวางกำลังควบคุมเต็มรูปแบบตามแนวเส้นปฏิบัติการฝ่ายไทยเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเคร่งครัดครับโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมครับกัมพูชาออกมา กล่าวหาว่าไทยลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ อันเสครับซึ่งพวกเขาอ้างว่าเป็นอธิปไตยของกัมพูชาครับและยังทำการลาดตระเวนทั้งที่มีข้อตกลง หยุดยิงที่มีผลแล้วครับแต่พลตรีวิทัยสุวารีครับโฆษกกองทัพบกไทยครับย้ำชัดว่าพื้นที่ดังกล่าวคือเขตอธิปไตยของไทยเต็มตัวครับฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้รุกล้ำมาก่อนและไทยได้ประท้วงมานานแต่ไม่เคยแก้ไขครับผลปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เพียงแค่ทวงคืนพื้นที่สำคัญกลับมาอยู่ในเมืองไทยแล้วแต่ยังเป็นการเสริมความมั่นคงชายแดนและจัดระเบียบพื้นที่ใหม่โดยกองทัพไทยย้ำชัดเจนว่าทุกการเคลื่อนไหวทำเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยตามกฎหมายและหลักของสากลครับปฏิบัติการนี้สะท้อนให้เห็นชัดว่าแผ่นดินของไทยเราย่อมเป็นของเราอยู่ดีครับและหากฝ่ายตรงข้ามไม่เคารพข้อตกลงไทยก็พร้อมปกป้องอธิปไตยทุกตารางนิ้วด้วยกำลังเต็มที่ครับ โดยล่าสุดครับแม่ทัพภาคที่สองครับประกาศชัดครับไม่ถอยแม้ก้าวเดียวครับลุกยึดในเขตอธิปไตยไทยเต็มรูปแบบครับ กัมพูชาเริ่มขนศพทหารออกจากชายแดนครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียดโดยแม่ทัพภาคที่สองครับประกาศจุดยืนแข็งกร้าวต่อหน้าสื่อมวลชนครับกองทัพไทยจะไม่ถอยเพราะลุกอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของเราเองครับกรรมการนี้ดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศชายแดนที่เต็มไปด้วยแรงกดดันหลังจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาครับหรือ จี บี ซี ครับที่จัดขึ้นที่มาเลเซียกำลังถูกจับตามองว่าจะหาข้อยุติได้หรือไม่ แม่ทัพภาคที่สองยอมรับว่าผลการประชุมครั้งนี้คาดเดาอะไรไม่ได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้นำทั้งสองประเทศ ว่าจะยอมรับเงื่อนไขซึ่งกันและกันได้แค่ไหน หากลงตัวก็จบง่ายแต่ถ้าไม่ก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์ต่อไปครับระหว่างรอคำตอบทางการทูตครับภาคสนามยังคงเคลื่อนไหวเต็มกำลังครับ ทหารไทยเดินหน้าปฏิบัติการตามแนวชายแดนเคลียร์พื้นที่ช่องอังมะและพื้นที่รอยต่อที่กัมพูชารุกล้ำมานานครับเริ่มตั้งแต่การส่งชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและเครื่องจักรหนัก เคลียร์พื้นที่เสี่ยงเพราะมีข้อมูลว่าอาจมีทุ่นระเบิดตกค้างหรือถูกซ่อนเอาไว้ครับเมื่อพื้นที่ปลอดภัยกองทัพไทยจึงวางกำลังยึดควบคุมเต็มรูปแบบเสริมความมั่นคงของชายแดนป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามลุกล้ำได้อีกต่อไปนี่คือการแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไทยปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินตัวเองครับขณะเดียวกันข่าวจากแนวหน้าเผยว่าฝั่งกัมพูชาเริ่มทยอยขนศพทหารของตนเองออกจากพื้นที่ที่ชายแดนแล้วครับหลังถูกไทยประสานแจ้งให้มาเก็บครับเพราะหากปล่อยทิ้งไว้นานจะส่งกลิ่นเหม็นเสี่ยงต่อโรคระบาดและการกระทบต่อกำลังพลทั้งสองฝ่ายครับภาพเหล่านี้สะท้อนความจริงอันโหดร้ายครับของสงครามชายแดนยังตอกย้ำว่ากองทัพไทยแม้ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยก็ยังคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมครับแม่ทัพภาคที่สองยังเผยถึงความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงว่าปัจจุบันนี้ปัญหาโดรนไม่ทราบฝ่ายลักลอบบินในพื้นที่ชายแดนรวมถึงกรณีจับกุมชาวกัมพูชาพร้อมโดรนใกล้กองบินห้าที่ประจวบคีรีขันธ์กองทัพได้บูรณาการกับหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อรับมือพร้อมย้ำว่าการบินโดรนโดยไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงและบางครั้งก็เป็นเพียงการก่อกวนสร้างความไม่สงบครับ สำหรับการดูแลกำลังพลไทยแม่ทัพภาคที่สองยืนยันว่าทหาร เสนารักษ์และระบบสวัสดิการการทำงานเต็มที่ทางการป้องกันโรคระบาดและรักษาผู้บาดเจ็บทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนของกองทัพไทยที่เด็ดขาดบนหลักอธิปไตย แต่ยังไม่ละทิ้งหลักมนุษยธรรม การยึดมั่นในแผ่นดินตัวเองไม่ใช่เพียงหน้าที่แต่คือศักดิ์ศรีของชาติและคือข้อความที่ไทยส่งไปถึงเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนว่า เราไม่ลุกรานแต่จะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวครับ วันนี้คือแผ่นดินไทยครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบครั้งนี้ ในความคิดส่วนตัวที่มันเกิดปัญหามามากมาย อย่างนี้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะการบริหารประเทศของรัฐบาลไทยที่ดูเอื้อประโยชน์และอ่อนแอมากเกินไปครับและไม่มีความชัดเจนในการบริหารประเทศให้มันทันกลโกงของประเทศเขมรได้ครับอย่างไรก็ตามครับก็ชอบคำที่คุณวาสนานานุ่วมโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองครับที่พูดว่าจะรักษาหน้าหรือจะรักษาแผ่นดินของตัวเองครับแล้วคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเนื้อหาคลิปนี้ครับที่นำมาฝากกัน คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยครับวันนี้ขอบคุณมากครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ